วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอมหาราช ดำเนินงานโครงการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ภายใต้ชื่อ รวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดิน สืบสานสู่ หนึ่งร้อย ล้านต้น ณ ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถี บ้านกระทุ่ม หมู่ที่สอง ตำบลกระทุ่ม อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีพระครูพิสารสารกิจ เจ้าอาวาสวัดประดู่ตะบอง นางอมรรัตน์กึงไกร นายอำเภอมหาราช ปลูกต้นรวงผึ้ง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำองค์กร และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งมีกิจกรรมปลูกไม้ผล และพืชผักสวนครัว ซึ่งพื้นที่วัดประดู่ตะบอง ทางชุมชนร่วมกับวัด กำหนดให้พื้นที่บริเวณนี้ จัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนโอท็อปนวัดวิถี โคกหนองนาโมเดลต้นแบบ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ตลาดนัดคนไทยยิ้มได้ทุกวันเสาร์ และได้มอบเมล็ดทานตะวัน ให้ตัวแทนชุมชนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และประชาชนที่มาร่วมกิจกรรม เพื่อนำไปเพาะรับประทาน ตามโครงการ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ตามแผนปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหาร ซึ่งโครงการโคกหนองนาโมเดลต้นแบบที่ได้ดำเนินการไปแล้ว สามารถเก็บผลผลิตได้แล้ว